สวัสดีค่ะ Choroscope ค่ะ หัวข้อในวันนี้นะคะก็คือ คนโสดคุณเป็นสเปคของคนที่คุณชอบไหม เป็นไง ดูแบบ ลองทายดูนะคะ เผื่อมีคนที่แอบชอบ แอบแบบปลื้มเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เผื่อจะได้ดูว่าเราแบบมีโอกาสบ้างไหมเป็นสเปคของเขาบ้างไหมนะคะ มีให้เลือกทั้งหมด 3 กองเหมือนกันนะคะ เหมือนเดิมนะคะ มี The Lovers Three of Cups แล้วก็ Two of Cups ค่ะ เลือกจากรูปภาพก็ได้ ชื่อไพ่ก็ได้ หรือว่าจะเลือกจาก timestamp ก็ได้นะคะ แล้วก็เข้าไปเจอกันข้างในค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่ 1 นะคะ The Lovers ค่ะ โชว์สับไพ่ไว้แล้วเหมือนเดิมนะคะ ทั้งหมด 5 ใบ ใบแรกได้ Page of Cups ค่ะ Death The Fool Eight of Cups และ Ace of Swords ค่ะ ตกขอบ งั้นโชว์เอาใบกองออกเลยนะคะ โอเคค่ะ หัวข้อของเรานะคะ คือคุณคนโสด คุณเป็นสเปคของคนที่คุณชอบไหม ฉันรู้สึก เดี๋ยวนะคะ คือต้องบอกก่อนว่ากองที่1เนี่ย เหมือนจะไม่ได้พูดว่าคุณเป็นสเปคเขาไหม แต่เล่าให้ฟังว่าคนที่คุณชอบตอนนี้เป็นยังไงอะค่ะ คนที่คุณชอบตอนนี้มีแฟนอยู่แล้วนะคะ ถ้าใช่ ถ้าเหมือนคนที่คุณปลื้มที่ชอบอยู่มีแฟนอยู่แล้ว ถ้าใช่ก็กองนี้ถูกแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าไม่ใช่เขายังโสดอยู่ไปเลือกกองอื่นเลยนะคะ กองนี้เห็นถึงเขามีแฟนอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่จะเลิกกันแล้วอะค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่มันดูเหนื่อย ดูแบบเราจะยังทนต่อไปอยู่ไหม เราจะยังคบกันต่อไปอยู่ไหม แล้วมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ปล่อยมือแล้วอะค่ะ ปล่อยมือแล้วพร้อมที่จะเป็นอิสระแล้ว อยากเริ่มต้นใหม่แล้วนะคะ เห็นถึง คือมันยังไม่เลิกนะคะ ยังไม่ได้เป็นการเลิกกันแบบจบกันแล้วเรียบร้อยไม่ใช่ค่ะ แต่มันยังอยู่ในช่วงคาราคาซังนะคะ ช่วงที่ ต่างฝ่ายต่างเอายังไงดี แล้วก็ยังไม่ได้มีคำบอกเลิกแต่อย่างใด นะคะ แต่ความรู้สึกอะ ชมไม่มั่นใจ ความรู้สึกเขาอะ รู้สึกว่า เขาปล่อยมือแล้ว รู้สึกพอกับความสัมพันธ์นี้แล้ว อยากที่จะเป็นอิสระแล้ว เขา ไม่อยากจะเสียใจซ้ำๆแล้ว ไม่อยากจะผิดหวังซ้ำๆอีกแล้ว แล้วก็มีการตัดสินใจไปแล้วว่าโอเค เราจะ ถอยออกมาจากความสัมพันธ์ ซึ่ง มันเป็นการถอยนะคะ มันจะยังไม่ได้เลิก แต่ความรู้สึกคืออยากเลิก เข้าใจไหมคะ คือบางทีมันไม่ได้จะเลิกกันง่ายขนาดนั้นนะคะ ด้วยเขาอาจจะคบกับแฟน มานานมาสักพักหรืออะไรแบบเนี้ย มันยังมีความผูกพันมีอะไรอยู่ แต่ว่ามันเป็นการเหนื่อยกับความสัมพันธ์แล้วถอยหลังออกมาเห็นออก ถอยหลังออกมาแล้วอะค่ะ เห็น Ace of Cups ไหมคะ เนี่ยค่ะ คือเขาเดินถอยออกมาแล้วนะคะ ผู้ชายคนนี้ นะคะ เดินถือไม้เท้าถอยออกมาเรียบร้อยแล้ว คือมันดูแบบทิ้งทุกอย่างแล้วอะค่ะ โอเคแบบช่างมันไม่เอาละ พอที แล้วก็ประกบกับ Death เนาะ นะคะ ได้ Ace of Swords อีก ได้ The Fool อีก Page of Cups อีก โอ้โห นั่นแหละ นะคะ มีแฟนอยู่แล้ว จะเลิกกันนะคะ แต่ยังไม่เลิก แต่รู้สึกอยากได้อิสระและ อยากออกไปจากตรงนี้อะค่ะ มันไม่เชิงอยากได้อิสระแบบอยากเลิกแบบฉันอยากได้อิสระฉันคืนไม่ใช่นะคะ แต่เป็นการ อยากเลิก แล้วก็เหนื่อยกับความสัมพันธ์ แล้วอยากที่จะ ออกมาจากเหตุการณ์ตรงนั้นนะคะ แต่มันอาจจะยังไม่ได้ มีการบอกเลิก ไม่ได้มีการ คุยกันตอนนี้อาจจะยังไม่ได้คุยกัน แต่แบบเป็นเขาที่ตัดสินใจแล้วว่าความสัมพันธ์นี้มันพอดีกว่า แบบนี้นะคะ ไม่ได้มีการ เห็นถึงสเปคเลยอะ ขอโทษนะคะ เกิดแต่กับโชว์อีกแล้วเหรอ คือแบบ อยากอ่านให้มันน่ารักบ้าง ไม่เคยได้เจออะไรน่ารักกับเขาเลย จริงๆ เสียใจอะ แต่เห็นแบบนี้จริงๆนะคะ คือถ้าคิดเข้าข้างตัวเองนะ คุณชอบเขาอะ ตอนนี้เขากำลังแบบจะเลิกเนาะ คุณก็รอแล้วกัน จนกว่าเขาจะเลิกนะคะ เลิกกับ แฟน จบสิ้นแล้วหมดพันธะแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ลอง เข้าไปจีบดูแล้วกัน แต่ก็ไม่รู้นะว่าเขาพร้อมที่จะเปิดรับคนใหม่ได้เร็วแค่ไหนนะคะ เพราะว่ามันดูเป็นความสัมพันธ์ที่เขาค่อนข้างเหนื่อยทีเดียว แล้วมันเหมือนมันคาราคาซังมาสักพักแล้วอะค่ะ แค่ว่ายังไม่ได้มีการบอกเลิกอย่างเป็นทางการ ดังนั้นลอง นั่นแหละรอก่อนนะคะ เราให้เขา หมดสิ้นพันธะของเขาไปก่อนนะคะ ให้มันเป็นกิจจลักษณะเนาะ แล้วก็ถ้าชอบเขาจริงๆก็ลองเข้าไปดูในช่วงนี้นะคะ แต่ไม่เห็นจริงๆนะ มัน มองไม่เห็นถึงสเปคที่ชอบนะคะ โชว์ไม่ขอไม่เปิดเพิ่มแล้วนะคะ เพราะถ้าเปิดเพิ่มอีกมันจะเยอะไปอะค่ะ เพราะถือว่าไพ่เขาเล่าแล้ว ยิ่งเปิดเยอะบางทีเส้นเรื่องมันจะเพี้ยนค่ะ แบบไพ่เขา บอกแล้ว 5 ใบ แต่เรายังจะไปเปิดถามซ้ำๆเนี่ย มันจะเริ่มออกทะเลค่ะ หรือไม่บางทีเขาก็จะไม่บอกเลย นะคะ สำหรับกองที่1ช่วยเห็นประมาณนี้นะคะ ก็ลองไปพิจารณาดูนะคะว่า เขาชอบประมาณไหนนะ อาจจะต้อง ไปสังเกตดูแล้วกันนะ เพราะว่าไพ่ไม่ได้บอกเลย บอกสถานการณ์ให้คุณรับรู้ ไพ่ใบ้สถานการณ์ให้คุณรับรู้ อาจจะใบ้ว่าแบบ ถ้าเขาโสดแล้วก็เป็นตาของเราแล้วนะ อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ ก็ลองพิจารณาดูหน้างานนะคะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาฟังค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เลือกกองที่2นะคะ Three of Coins ค่ะ เดี๋ยวโชว์เอาไพ่กองออกเลยนะคะ เพราะว่าเหมือนมันจะ เกิน หลุดโฟกัสไป โอเคค่ะ โชว์สับไพ่ไว้แล้วเหมือนเดิมนะคะ ใบแรกได้ Nine of Wands ค่ะ ได้ King of Coins ค่ะ Temperance Eight of Coins แล้วก็ได้ Three of Wands กองนี้ หัวข้อของเราวันนี้คือคนโสดคุณเป็นสเปคของคนที่คุณชอบไหม คือ เดี๋ยวนะคะ กองนี้ค่ะ คุณชอบคนเก่งใช่ไหมคะ ฉันรู้สึกเหมือนคุณชอบคนเก่ง ชอบคนแบบเก่งแบบว่าทำงานเก่ง เหมือนดูจะเป็นคนเก็บเงินเก่งลงทุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูชอบคนเก่ง ไม่งั้นก็ต้องชอบคนที่ทำงานไหมคะ รู้สึกถึงอะไรประมาณนั้น ถ้าใช่ฟังต่อนะคะ ถ้าไม่ใช่ลองเลือกกองอื่นดู คนที่คุณชอบอะ เขาเหมือนจะทำงาน คุณดูนะ งาน เงิน เงิน งาน โอ๊ย <laughs> เดี๋ยวนะคะ อ่านง่ายมาก แต่ก็อ่านยากมาก จะอธิบายยังไงดี คนที่คุณชอบเขา ขอโทษค่ะ คนที่คุณชอบเขา เขาดูเป็นคน นิ่งๆหน่อยไหมคะ นิ่งๆแบบ ดูไม่ค่อยสนใจอะไรสักเท่าไหร่อะค่ะ ทำแต่งานหาแต่เงิน ไม่หวือหวา ไม่มีคนคุย ไม่มีแฟน แล้วก็มีแต่เงิน แล้วก็มีแต่งานนะคะ เห็นถึงแบบนี้ เห็นถึงคนทำงานเก่ง เป็นระดับหัวหน้าได้นะคะ เป็นคนที่ ยังไงอะ เขาดูเก่งอะ ดูมีความชอบ ใช้คำว่าชอบความท้าทาย เหมือนเขาค่อนข้างชอบงานที่ท้าทาย อะไรที่ดูยากๆ หรืออะไรที่ดูแบบต้องใช้ความสามารถใช้ความคิดอะ เขาค่อนข้างชอบมาก แล้วเขาทำเก่ง หมายถึงว่าทำงานเก่ง แล้วมันสำเร็จทุกโปรเจกต์ที่เขาทำ ที่เขามีส่วนร่วมงานจะดีตลอดเลยอะไรเงี้ยค่ะ เลยรู้สึกเหมือนคุณชอบคนเก่ง แต่ข้อเสียคือคุณไม่รู้หรอกว่าเขาชอบสเปคแบบไหน เพราะเขาไม่ได้มองเรื่องนี้เลยค่ะ เขาไม่มีความรักเลย แบบว่าเหมือนไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องความรัก เขาให้ความสำคัญกับเรื่องชีวิต ความเป็นอยู่ เงินเก็บ หน้าที่การงาน อาจจะแบบไปถึงในขั้นที่เก็บเงินเพื่อเกษียณอายุแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นแบบนั้นเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีแม้แต่นิดเดียวที่พูดในเรื่องของความรัก ไม่ได้หมายถึงว่าไม่ได้เจ็บปวดเพราะความรักอะไรเลยนะคะ แค่ไม่ได้สนใจค่ะ โฟกัส คือเอาจริงๆนะ พอเจอแบบนี้โชกำลังคิดอยู่ว่าอีกทางคือเขาอาจจะไม่เคยมีแฟนมาก่อนนะคะ หรือไม่งั้นก็ต้องโสดมานานมากๆแล้ว ไม่ได้สนใจใครโฟกัสที่ตัวเอง ไม่ได้แบบว่าเจ็บมาจากรักครั้งเก่า แล้วก็ไม่เปิดใจอะไรเงี้ย ไม่ใช่นะคะ ดูทำแต่งานแล้วก็สนแต่เงินของจริง ถามว่าคุณเป็นสเปคเขาไหม มันไม่ใช่สเปคเขาค่ะ ขอโทษนะ แต่คือคุณไม่ใช่สเปคเขา เพราะเขา คือไม่ว่าใครก็ไม่ใช่สเปคเขาค่ะ ไม่รู้จะเป็นเรื่องดีหรือเปล่า แต่ว่า เขาไม่ได้ชอบใครเลยนะคะ อาจจะลึกๆหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าเห็นถึงแค่ว่าช่วงนี้เขาโฟกัสแค่งานกับเงินเท่านั้นเอง กับการดูแลตัวเอง การพาให้ชีวิต ดีขึ้น การ ขยับขยาย เรื่องการเงิน การงาน ฐานะ ความมั่นคงในการใช้ชีวิตมากกว่า เป็นสิ่งที่เขามองนะคะ <laughs> ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ถ้าคุณชอบเขา ก็ลองไปจีบดู เพราะว่าเขาโสด แล้วก็ว่าง ลองไปพูดคุยในเรื่องของ เนี่ย เรื่องงานนะ ชมเขาในเรื่องของการทำงาน หรือว่าชวนคุยเรื่องเงินเงินทองทอง การลงทุน อะไรล่ะ กองทุน เล่นหุ้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อะไรที่เขาดูน่าจะสนใจเนาะ เพราะเขาดูชอบอะไรแบบนี้ ดูสนเรื่องการแบบดูแลตัวเอง การ ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเอง เลื่อนตำแหน่งอะไรแบบนี้ค่ะนะคะ แล้วก็อีก energy หนึ่งที่เห็นแต่ว่า ไม่มั่นใจ ว่ามันเป็นแบบกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ แต่เห็นถึงการที่เขาเดินทางค่อนข้างบ่อยค่ะ เหมือน ไม่มั่นใจว่าเดินทางเกี่ยวกับเรื่องงานไหม อาจจะเป็นเซลส์ หรือว่าเป็นยังไง แบบเป็นเซลส์ตัวท็อป หรือว่าอะไรยังไงที่แบบมันต้องมีการเดินทาง ค่อนข้างบ่อยเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวนะ เรื่องงานไม่ก็ต้องย้ายงานบ่อย หมายถึงแบบสมมุติที่นี่ไม่ตอบโจทย์ เขาก็สามารถย้ายไปอีกที่หนึ่งได้ เพราะว่าเขาโปรไฟล์ดีมากอะค่ะ ย้ายไปอีกที่ที่ตอบโจทย์กว่า ให้เงินเดือนดีกว่า สวัสดิการดีกว่า อะไรแบบเนี้ย เห็นถึงคนที่เก่งแบบนั้นเลย นะคะ คนที่คุณชอบ โอเคค่ะ ก็เขาโสดนะคะ โสดมาก ไม่สนใจใครเลย ดังนั้น ลองไปตีสนิทดูนะคะ เพื่อจะรู้ความชอบเขาว่าเขาชอบแบบไหนเนาะ เพราะว่าวันนี้ไพ่ไม่ได้บอกเลยนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาฟัง สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เลือกกองที่ 3 นะคะ Two of Cups ค่ะ เดี๋ยวโชว์เอาไพ่กองออกเลยนะคะ เลื่อนไป สับไพ่ไปแล้วเหมือนเดิมนะคะ ใบแรกได้ Ace of Swords Queen of Wands The Moon Queen of Swords แล้วก็ Ace of Coins ค่ะ ว้าว เดี๋ยวมาดูหัวข้อกันก่อนนะคะ หัวข้อของเราในวันนี้ก็คือคนโสด คุณเป็นสเปคของคนที่คุณชอบไหม กองนี้เขาบอกนะ กองที่ 3 บอกนะคะ จะบอกกองที่ 1 กับกองที่ 2 คือไม่บอกเลย เฮ้ย เอามาเดี๋ยวมาอ่านให้ฟังนะคะ คนที่คุณชอบเนี่ย ตอนนี้เขาดูเหมือนคนยังไม่เปิดใจหรือเปล่าคะ ดูเหมือน คนที่อาจจะมีเรื่องอะไรสักอย่างอาจจะถูกทำให้ผิดหวังมาในเรื่องของความรักนะคะ ทำให้ดู คนที่ถูก ขอโทษค่ะ คนที่ผิดหวังในเรื่องของความรัก คนที่ สิ้นหวัง คนที่ ถูกทำให้เสียใจ โดนหักหลังได้ แล้วตอนนี้ก็ดูยังไม่ได้ เปิดใจให้ใครมากนัก นะคะ นะ อันนี้นะ ซึ่ง ถ้าใช่นะคะ คนที่คุณชอบดูจะเป็นคนแบบประมาณนี้นะคะ ก็ดูต่อได้เลย แต่ถ้าไม่นะคะ ไปดูกองที่1กองที่2นะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ กองนี้เขาบอกอ่ะ เขาบอกว่า คนที่คุณชอบชอบคนแบบไหน เขาชอบคน ที่ ขยันค่ะ เป็นคนขยัน ชอบคนที่ ไม่หล่อแหละ เหมือน พาทำอะไรก็เหมือน ให้ช่วยอะไร ให้ทำอะไรก็คือทำได้ทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ใช่แบบว่า พอสมมติเนาะ เดินฟุตบาท แดดร้อนๆอะไรเงี้ย อาจจะแบบบ่น โอ๊ยร้อน โอ๊ยนู่น โอ๊ยนี่อะไรเงี้ย เขาจะไม่ค่อยชอบนะคะ เขาชอบคนที่ค่อนข้างลุยๆหน่อย แล้วก็ เป็นคนที่เขาชอบคนที่มีความคิดเป็นของตัวเองนะคะ เป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง ไม่โชว์เห็นถึงคนที่เอ้า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไม่ ออกก่อนคะ หนูโดนกล้องไหมลูก เอา โอ้ย ไม่ ไม่พี่เขาดูไพ่ไงลูกอ่ะน้องนอนนี่อ่ะน้องนี่อ่ะ ค่ะก็ เขา ชอบดูสิโชก็สับสนไปหมดโอเคโอเค เขา ใช่ชอบคนที่ตัดสินใจ คือไม่ใช่คนโลเลลังเลชอบคนที่มั่นใจในตัวเองแล้วก็ตัดสินใจ อะไรหลายๆอย่างได้ด้วยตัวเอง ชอบคนที่ ดูแลตัวเองได้นะคะ อีกส่วนหนึ่งเห็นถึง เขาแอบแบบชอบคนขี้หึงนะคือชอบให้แฟนหวงนะคะ ถ้ามีแฟนจะชอบให้แฟนหวงให้แฟนหึงแล้วก็ รู้สึกว่าตัวเขาอะลึกๆก็เป็นคนขี้หึงเหมือนกันชอบ เหมือน รู้สึกว่าเวลาแฟนหวงแฟนหึงแบบ มันน่ารักอะค่ะมันดูเขาชอบเราอะไรแบบเนี้ยใช่ใช่เขาจะชอบ ประมาณนี้นะคะ ลองดูว่าตรงกับ เขาเรียกอะไรนะตรงกับคุณไหมนะคะ ขี้หึงหรือเปล่า แล้วก็เขาชอบคนพูดตรงๆนะคะ หมายถึงแบบมีอะไรสามารถบอกเขาได้ตรงๆเลยไม่จำเป็นต้องพูดอ้อมๆอะไรเงี้ยเขาค่อนข้าง เข้าใจได้แบบรับความจริงได้ อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งฉันรู้สึกว่าเขาชอบคนที่มีความพยายามค่ะ คนที่มีความพยายามแบบสู้ไปด้วยกันเก็บเงินไปด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะชอบคน ประมาณนี้ แต่เขาดูยังไม่ค่อยเปิดใจนะคะไม่มั่นใจว่าก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้นแต่ว่า ยังไม่ได้ ดูเปิดใจให้ใครขนาดนั้นเหมือนถ้าคุณอยากจะเข้าหาเขาอะค่ะอาจจะต้อง เขาดูตั้งกำแพงไว้ก่อน ชมไม่มั่นใจเหมือนกันเนาะว่าควรจะเข้าไปหาแบบเพื่อนเลยหรือว่าควรที่จะเข้าไป แบบ บอกให้เขารู้เลยว่าโอเคเราชอบเขาแบบ จีบอะไรเงี้ยอันนี้ไม่มั่นใจนะคะอาจจะต้องลองพิจารณา ดูเพราะว่ามันก็เป็นที่รายบุคคลเนาะ ค่ะ วันนี้เห็นประมาณเท่านี้นะคะสำหรับกองที่3ก็ ตรงไม่ตรงสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะแล้วก็ ขอโทษสำหรับน้องแมวด้วยนะคะ ค่อนข้างซนทีเดียวแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ